ยามเช้าของหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงไก่ขันกับเสียงฟืนแตกเปียกๆในเตา แม่กลอยนั่งเป่าฟืนอยู่หน้าครัวไม้ ไอหม้อน้ำร้อนลอยขึ้นเป็นควันขาว เธอหันไปยิ้มให้แก้วใจที่เพิ่งเดินออกมาจากเรือน ในชุดผ้าถุงเรียบๆแต่ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ตื่นแต่เช้าเลยนะลูก เดี๋ยวแม่จะหุงข้าวใส่ปิ่นโต ให้เอาไปกินกับมิ่งในสวน แม่กลอยพูด พลางคนหม้อข้าวในหม้อ ขอบคุณนะจ๊ะแม่ แม่ไม่ต้องลำบากก็ได้ เดี๋ยวฉันจะซื้อข้าวกล่องไปกินก็ได้จ้ะ จะได้ไม่ต้องกวนแม่ อย่าพูดแบบนั้นสิ แม่ไม่ได้เหนื่อย แม่อยากให้เองกับมิ่งได้กินของดีๆ แม่หุงเผื่อไว้แล้ว ขอบคุณนะจ๊ะแม่ มิ่งเดินออกมาจากหลังบ้าน แบกจอบพาดบ่า แม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปสวนนะแม่ แต่ว่าจะกลับให้มาทันบ่าย เออ ไปเถอะลูก แม่กำลังเตรียมปิ่นโต ให้เมียเองถือไปให้ ขอบคุณนะครับแม่ เดี๋ยวผมกับแก้วรีบกลับมา แม่กอยมองทั้งคู่แล้วถอนหายใจยาว เธอรู้ว่าชีวิตของลูกชายกับลูกสะใภ้คู่นี้ ไม่ได้ง่าย แต่แววซื่อและความตั้งใจทำให้คนเป็นแม่อบอุ่น เย็นวันนั้นหลังกลับจากทำงานทั้งวัน ทั้งสามคนนั่งกินข้าวอยู่บนชานเรือน กินข้าวฝีมือแม่กลอยที่ยังคงร้อนๆจากเตา กินกันเยอะๆนะลูก พวกเองสองคนทำงานเหนื่อย จะได้มีแรงทำงานต่อ แก้วหันมามองแม่ยิ้ม ขอบคุณนะคะแม่ อาหารที่แม่ทำอร่อยมากเลย เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย แล้วการค้าที่พวกเองจะทำเป็นยังไงบ้าง ถึงไหนแล้ว ผมจะออกแรงนะแม่ ส่วนแก้วเป็นคนออกมันสมอง เรื่องการตลาดกับเรื่องตัวเลข ผมไม่ถนัดเลย ก็ดีแล้วล่ะ เองมันหัวทื่อตั้งแต่สมัยเรียน แม่ก็ แต่ว่าต่อไปแก้วอาจจะยุ่งหน่อยนะแม่ อาจจะไม่ค่อยมีเวลา ไม่เป็นไร พวกเองยังหนุ่มยังแน่น ตั้งใจทำงานหาเงินเถอะ แต่จะดีเหรอจ๊ะแม่ หนูคงไม่มีเวลาทำงานบ้านช่วยเลย เองไม่ต้องห่วง เรื่องงานบ้านงานเรือน แม่จัดการได้สบายอยู่แล้ว แม่ยังไม่แก่ขนาดนั้นซะหน่อย แก้วใจน้ำตาซึม เธอรู้ว่าแม่กลอย ไม่เหมือนแม่ผัวในเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมา ขอบคุณนะคะแม่ หนูอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องงานบ้าน แต่หนูจะทำในสิ่งที่หนูทำได้ให้ดีที่สุด แม่กลอยยิ้ม เองไม่ต้องเป็นห่วง แม่ก็หาเงินไม่เก่งเหมือนกันนั่นแหละ แม่จะทำกับข้าวให้พวกเองกินทุกมื้อ พวกเองจะได้ไม่ต้องกังวล จะได้มีเวลาหาเงินได้เต็มที่ แม่กลอยยิ้ม แม่นี่ ฉันเข้าใจพวกเราเหลือเกินนะ ขอบคุณนะครับแม่ ไม่ต้องห่วง เรามีกันแค่นี้ ไม่ช่วยกัน แล้วใครจะช่วยเรา คืนนั้นบรรยากาศในบ้านอบอุ่น แสงไฟสะท้อนส่องไปทั่วบ้าน ทุกคนพูดคุยถึงอนาคตอย่างตั้งใจ แก้วใจเล่าเรื่องที่เธอกำลังเริ่มขายของออนไลน์ รับพิมพ์งานจากนักเรียน และคนทั่วไป แม่รู้ไหม แค่วันละสิบยี่สิบออเดอร์ หนูก็ได้เงินมาเยอะอยู่นะแม่ จริงเหรอแก้ว เอ็งนี่เก่งจริงๆ แม่ไม่เคยมีความรู้เท่าไหร่หรอก แต่แม่ก็จะทำงานครัวนี่แหละ แม่ไม่ต้องห่วงจ้ะ ในอนาคต ฉันต้องทำได้เยอะกว่านี้ ตอนนี้ฉันก็เริ่มศึกษาเยอะกว่าเดิมแล้วล่ะจ้ะแม่ รุ่งเช้า แก้วตื่นตั้งแต่ตีห้า เตรียมกล่องสินค้าส่งลูกค้า เสียงพัดลมหมุนเอื่อยๆ และเสียงแม่กลอยเคาะหม้ออยู่ในครัว แม่จ๊ะ กลิ่นข้าวของแม่หอมจังเลยจ้ะ ผัดถั่วใส่หมูนะลูก เดี๋ยวทำเสร็จมากินร้อนๆ จะได้อร่อย เอ็งกินก่อนไปส่งของไหม จ้ะแม่ แม่จะฝากหนูไปขายที่ตลาดด้วยไหม ลูกค้าประจำบ่นคิดถึงฝีมือแม่กันใหญ่เลยจ้ะ เออ ดีเลยสิ วันนี้แม่ทำเยอะ งั้นแม่จะไปเก็บถั่วมาเพิ่ม เอาไปสักสิบกล่อง ขายหมดไหมลูก ขายหมดจ้ะ ข้าวของไปส่งตลาด แล้วก็จะซื้อวัตถุดิบกลับมาให้ แม่อยากได้อะไรเพิ่มไหม แม่อยากได้หมู หมูมันใกล้จะหมดแล้ว ได้เลยจ้ะแม่ วันนั้น แก้วใจนำของไปส่ง แล้วเอาข้าวกล่องของแม่กลอย ไปขายอยู่ในตลาด เพียงไม่กี่สิบนาที ข้าวก็หมดเกลี้ยง ในช่วงเย็น มิ่งกลับมาจากสวน เห็นเมียกำลังนั่งแพ็คของอยู่กลางบ้าน อ้าวแก้ว วันนี้ทำไมได้ทำก่อนล่ะ วันนี้ออเดอร์เยอะนะจ๊ะพี่ ได้ตั้งห้าสิบออเดอร์แน่ข้ากลัวไม่ทัน ก็เลยมานั่งทำก่อน พรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปส่งตั้งแต่เช้า เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวพี่จะมาทำช่วย ไม่เป็นไรจ้ะพี่ พี่ไปกินข้าวก่อนเถอะ กินข้าวเสร็จ พี่ค่อยมาช่วยข้าก็ได้ ไม่เป็นไร พี่ยังไม่หิว มากินกันทั้งสองคนนั่นแหละ แม่ทำเตรียมไว้ให้เสร็จแล้ว ทั้งสองยิ้ม ก่อนจะลุกไปกินข้าวอย่างมีความสุข ตอนสายของวันถัดมา แม่กลอยแวะไปที่ตลาด ได้ยินเสียงยายพุทธตาลพูดกับคนข้างๆ เอ็งเห็นไหมสะใภ้บ้านยายกลอย ไม่ได้จับครกเลย ข้าน่ะอยู่บ้านข้างๆ ข้าเห็นดี แต่ละวันไม่ได้ทำอะไร ตั้งแต่เช้าก็เห็นก้มหน้าก้มตา เล่นแต่โทรศัพท์ แม่กลอยยกตะกร้าผักขึ้นข้างตัว แล้วยิ้มบางๆ ไม่ได้จับครกจับสาก แต่ลูกสะใภ้ข้าก็หาเงิน โธ่ จะมาหาเงินอะไรแม่กลอย มันเล่นแต่โทรศัพท์งกงกงก เองนี่เป็นแม่ผัว ที่เข้าข้างลูกสะใภ้เสียจริง กลัวขายหน้าหรือไง ยายกลอยยิ้ม เอ็งนี่มันไม่ทันสมัยซะเลยนะแม่พุทธาน เอ็งรู้จักขายของออนไลน์ไหม คงไม่เคยละสิ ไม่อยากเสวนากับคนที่ไม่รู้เรื่อง เอาแต่จ้องจับผิดคนอื่น ตัวเองน่ะ หาเงินใช้ให้มันรอดในครอบครัวก่อนเถอะ ก่อนจะมาเที่ยววิจารณ์คนอื่นเขา ตลาดเงียบไปชั่วขณะ ทุกคนหัวเราะเบาๆ ยายพุทธานหน้าเจือน แต่ยังไม่ละความคิด คืนนั้นแม่กลอยกลับมาถึงบ้าน เธอเล่าให้ลูกสะใภ้ฟัง เอ็งก็อย่าไปสนใจคำคนเลยนะ ลมมันพัดมา เดี๋ยวมันก็ดับ หนูไม่คิดมากหรอกจ้ะแม่ คนเราตราบใดที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ เขาก็พูดได้หมดนั่นแหละ หนูจะให้สิ่งที่หนูทำเป็นคำตอบสำหรับทุกคำถาม ดีแล้วแก้ว หลังจากนั้นแก้วใจมานั่งดูงานหน้าคอมพิวเตอร์เล็กๆ มิ่งกำลังช่วยแพ็คของอยู่ข้างๆ แม่กลอยตักแกงใส่ถ้วยมาวางให้ทั้งคู่ กินก่อนเถอะลูก เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะแม่ บรรยากาศอบอุ่นในบ้านไม้ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงฟืนในเตาแตกเปี้ยๆ และกลิ่นข้าวหอมลอยอยู่ทั่วเรือน แสงแดดยามเช้าสาดลงมาบนลานวัด แม่กลอยยืนอยู่บนแผงครัวหลังวัด มือคนแกงในหม้อใหญ่ที่ควันลอยคุ้ง เมี่ยงเอ้ย เอาหม้อนี้ไปวางใต้โต๊ะข้างศาลาหน่อยลูก ได้จ้ะแม่ แม่ระวังร้อนนะ ไม่นาน แก้วเดินมาพร้อมกับกล่องสินค้าที่เธอจัดเอาไว้ แม่จ๊ะ หนูเอาเทียนกับดอกไม้มาให้นะจ๊ะ พอดีลูกค้าสั่งสินค้าเพิ่ม ก็เลยมาช้าหน่อย แม่กลอยหันมายิ้ม ไม่เป็นไรลูก ไม่ช้าหรอก ยังไม่ได้เริ่ม เสียงหนึ่งดังขึ้นจากโต๊ะข้างหลัง เป็นเสียงคุ้นหูที่ไม่อยากจะได้ยิน อ้าวอ้าว นั่นยังไงล่ะสะใภ้บ้านแม่กลอยมาแล้ว เห็นไหม มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ คงหาผัวใหม่ในจอนั่นละมั้ง เสียงยายพุทธานดังลั่นทำเอาคนรอบข้างชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงหัวเราะเบาๆตามมา แก้วใจหน้าแดง ไม่ใช่เพราะความโกรธอย่างเดียว แต่เพราะความอาย แม่กลอยวางทัพพีลง ก่อนจะพูดเสียงดังให้ได้ยินกันทั่ว เอ็งนี่มันโง่จังเลยนะแม่พุทธาน ข้าบอกเอ็งกี่ร้อยรอบแล้ว นั่นนะเขาหาเงิน เอ็งมันล้าสมัย หรือว่าลูกหลานเอ็ง ไม่รู้จักหาเงินในโทรศัพท์ เอาแต่หาผัว เอ็งก็เลยมาว่าลูกสะใภ้ข้าแบบนี้ มันจะมากไปแล้วนะแม่กลอย เอ็งมาว่าลูกหลานข้าแบบนี้ได้ยังไง ก็เองมาว่าลูกสะใภ้ข้าก่อน พอเถอะจ้ะแม่ เองไม่ต้องมาห้ามแม่ ฉันไม่ได้ห้ามแม่จ้ะ ฉันแค่จะบอกแม่ว่า แม่อธิบายยังไง คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในกะลา ก็ไม่เข้าใจหรอกจ้ะแม่ คำพูดนั้นยิ่งทำให้เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้ง แม่กอยหัวเราะอย่างพอใจ นั่นนะสิ ลูกสะใภ้ข้าพูดถูก แม่ก็ลืมไป ว่าคนพวกนี้ มันชอบเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง มันเรียนรู้ยังไง มันก็ว่าคนอื่นอย่างนั้น เอาเถอะเอาเถอะ เอ็งพูดแบบนี้ แม่ก็สบายใจ สองแม่ผัวลูกสะใภ้พูดจาเข้าคอกัน จนคนที่เคยหัวเราะถึงกับเงียบ ขายหน้าเข้าไหมล่ะแม่พุดตาน ยายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆพูดขึ้น เอ็งก็หุบปากไปเถอะนะ แม่กลอยกับแก้วใจมองหน้ากัน หัวเราะอย่างชอบใจ แม่กลอยกระซิบ เอ็งนี่แสบไม่เบานะแม่แก้ว ก็ข้าหมั่นไส้นี่จ้ะแม่ มิงที่ยืนมองภาพนั้น ก็อดยิ้มไม่ได้ หลังจากงานจบทั้งสามเดินกลับบ้าน มิ่งเอ่ยขึ้นทันที วันนี้แม่กับกอยพูด เอาซะข้าสะใจจริงๆนะ พี่มิ่งนี่ก็แอบร้ายอยู่ไม่เบานะเนี่ย ข้าเองก็หมั่นไส้นี่ ข้าเห็นพูดให้เองหลายรอบแล้ว ถ้าเองไม่ออกโรงเอง ข้าคิดว่าข้าจะออกโรงซะแล้ว ไม่ต้องให้ถึงมือพี่หรอก แค่ข้ากับแม่ ก็เอาอยู่แล้วล่ะจ้ะ ทั้งสามหัวเราะออกมาพร้อมกันอีกครั้ง เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ กลับมาบ้าน ทั้งสามนั่งกินข้าวกันอย่างมีความสุข หลังจากทานข้าวเสร็จ แก้วใจเก็บจานเข้าไปล้าง แม่กลอยช่วยเช็ดโต๊ะ เสียงน้ำจากขันสาดลงถังดังแผ่วๆ แม่จ๊ะ แม่ไม่อายจริงๆเหรอแม่ ที่มีคนว่าหนูแบบนั้น เอ็งนี่ก็ถามแปลกๆ แม่จะอายไปทำไม คนแบบนั้นน่ะ แม่เห็นมามาก คนโลกแคบ แม่ไม่เอามาคิดหรอก แก้วใจหัวเราะ แม่นี่ทันสมัยจังเลยนะจ๊ะ วาสนาของฉันแท้ๆ ที่มาเจอแม่ผัวแบบนี้ เอ็งนี่ก็ยอข้าเสียจริง เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกแก้ว แม่เอ็งก็ภูมิใจที่มีลูกสะใภ้หาเงินเก่งอย่างเอ็ง แม่เห็นบางบ้าน ผู้ชายต้องทำงาน แบกครอบครัวอยู่คนเดียว มันคงเหนื่อยไม่น้อย แม่ไม่ได้หัวโบราณ จะมาให้ลูกสะใภ้ทำงานบ้าน ปรนนิบัติทุกอย่าง ถึงอายุแม่จะหกสิบกว่า แต่ใจแม่อาจจะสิบหกก็ได้ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง หน้าตาแม่ก็สิบหกด้วยนะจ๊ะแม่ เอ็งนี่พูดถูกใจข้าเหลือเกิน สองแม่ผัวลูกสะใภ้หัวเราะกันเสียงดัง จนมิ่งที่อยู่บนชาน ยิ้มแก้มปริ่มไม่หุบ สายฝนโปรยปลาย คล้ายม่านหมอกคลุมทุ่งนา แก้วนั่งที่โต๊ะไม้เก่าหน้าร้านเล็กๆที่ต่อจากใต้ถุนเรือนเสียงเครื่องพิมพ์เล็กๆดังแกรกๆตามมาด้วยจังหวะนิ้วของเธอที่พิมพ์ส่งงานลูกค้าด้านข้างมีสมุดบัญชีที่เปิดค้างไว้อยู่หน้ากระดาษเต็มไปด้วยเลขและรอยขีดดินสอแก้ไขไม่รู้กี่ครั้งเธอถอนหายใจยาวก่อนจะพึมพำกับตัวเอง จะเลื่อนจ่ายอีกละเนี่ยถ้าไม่ได้เงินรอบนี้ วัตถุดิบก็หมดแน่ มิ่งเดินเข้ามาจากหลังบ้านเสื้อเปียกเพราะฝ่าฝนมา แก้ว น้ำมันรถจะหมดแล้ว ข้าว่าจะเติมเอาไว้แต่ในกระเป๋าเหลือไม่ถึงสองร้อย ข้าพอมีนิดหน่อยเดี๋ยวข้าจะแบ่งให้เอาไว้เติมก่อนก็ได้นะพี่แต่ลูกค้ารายใหญ่เขาเพิ่งโทรมาบอกว่าขอเลื่อนจ่ายอีกอาทิตย์เราเลยต้องหมุนกันเองก่อนนะพี่มิ่งเขานิ่งไปครู่นึงมองหน้าเมียแล้วพูดเสียงหนักแน่น ไม่เป็นไรหรอกแก้วเองทำเต็มที่แล้วของแบบนี้มันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้างเจออุปสรรคนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ารับจ้างเพิ่มอีกหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปช่วยขนปุ๋ยให้ลุงทวี ได้มาเพิ่มนิดหน่อยก็ยังดี แม่กลอยที่ยืนฟังอยู่ในครัวเงียบอยู่นานก่อนจะพูดเรียบๆพวกเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จัดการเองแก้วใจหันไปถาม แม่หมายถึงอะไรจ๊ะเธอยิ้มจางๆ กำไลทองที่แม่ได้มาตั้งแต่สาวๆ มันยังอยู่ในหีบ ถ้าเอาไปขายตอนนี้คงได้เงินพอสมควร เอาเงินมาหมุนก่อนดีกว่า ของในหีบมันนอนอยู่เฉยๆ มันก็ไม่มีค่าอะไรหรอกลูก แม่แก้วน้ำตาคลอ ของของแม่หนูไม่อยากให้แม่ต้องขายเลย ทองน่ะ มันเก็บไว้มันก็นอนอยู่ในนั้น เอาไปช่วยต่อชีวิตของพวกเองน่าจะคุ้มกว่า แม่นะแก่แล้วไม่มีอะไรต้องห่วง แม่ให้พวกเองได้ทุกอย่างนั่นแหละ มิ่งมองหน้าแม่แล้วพูดเบาๆ แม่ครับข้าสัญญาเลยว่าข้าจะรีบซื้อคืนให้แม่ แม่กลอยหัวเราะเบาๆ เองไม่ต้องกดดันขนาดนั้นแม่ไม่ได้อยากได้คืนแม่ขายเพราะอยากเห็นพวกเองสองคน อยู่ได้ต่างหากเช้าวันต่อมาแม่กลอยหิ้วถุงผ้าใบเล็กเดินเข้าตลาดเธอเดินไปยังร้านขายทองที่ตั้งอยู่ตรงมุมตลาดเจ้าของร้านรู้จักกันดี ป้าเอาทองมาขายเหรอจ๊ะ ใช่จ้า ได้เท่าไร ข้าอยากเอาเงินสดไปเก็บไว้หน่อยหลังจากได้รับเงินสดก้อนเล็กๆเธอกลับมาที่บ้านพร้อมกับข้าวสารถุงใหญ่และผักสดอีกหลายรายการเมื่อกลับมาถึงเธอวางของลงแล้วส่งถุงเงินให้แก้วใจ อ้าวเอาไปใช้ซื้อของ อย่าให้ร้านมันสะดุดแก้วใจมองเงินในมือแล้วน้ำตาไหล แม่จ๊ะ หนูสัญญานะจ๊ะ หนูจะซื้อให้แม่เยอะกว่าเดิม หนูขอโทษที่หนูไม่รอบคอบ จนธุรกิจมีปัญหาแบบนี้ ไม่เป็นไร คนเราก็พลาดกันได้ทั้งนั้นแหละ อย่าเพิ่งท้อนะลูกนะ คืนนั้นทั้งสามคนนั่งล้อมวงกันบนเสื่อ สมุดบัญชีเล่มหนา วางอยู่ตรงกลาง มีแสงไฟส่องสว่าง พอให้เห็นตัวเลขที่ขีดไว้ มาดูรายรับรายจ่ายกันอีกทีเถอะ จะได้รู้ว่าควรตัดอะไรได้บ้าง ตอนนี้ลูกค้ารายใหญ่ยังคงค้างอยู่ ส่วนรายย่อยบางเจ้าก็ยังไม่โอน แต่รายจ่ายรอเต็มอยู่เลย พวกเองไม่ต้องคิดมากหรอก ทุกบ้านมันก็มีช่วงแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ เราคิดช่วยกัน เดี๋ยวก็หาทางออกได้เอง มิ้งเปิดสมุด งั้นเรามาจัดตารางกันใหม่เลยดีไหม แก้วใจรีบเขียนจดลงในสมุด เอาอย่างนั้นละจ้ะพี่ แม่กลอยหัวเราะเบาๆ บ้านเรานี่เหมือนเป็นบริษัทใหญ่แล้วนะ มีตารางงานด้วย ก็ต้องทำสิแม่ มิ้งหัวเราะเบาๆ ถ้าไม่มีระบบ เราก็จะยิ่งเหนื่อย แก้วใจมองหน้าสามีกับแม่สามีด้วยสายตาที่อบอุ่น หนูโชคดีจังเลยนะจ๊ะ ที่มีทั้งแม่แล้วก็พี่มิ่งอยู่ด้วยแบบนี้ แม่กลอยจับมือลูกสะใภ้เบาๆ โชคดีของพวกเราเหมือนกัน ที่มีเองเข้ามาอยู่บ้านนี้ ถ้าไม่มีเอง บ้านเราคงลำบากกว่านี้แล้ว มิงยิ้ม เราไม่ได้ล้มเหลว แต่เรากำลังจัดทัพใหม่ ทั้งสามหัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นกลบเสียงฝนไปหมด ไม่นาน เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นเรือน เสียงของผู้ใหญ่คำ อ้าว พวกเองยังไม่นอนกันอีกเหรอ มิ่งหันไปยกมือไหว้ สวัสดีจ้ะผู้ใหญ่ มานั่งก่อนสิจ๊ะ ข้าเห็นไฟยังไม่ดับ เลยแวะมาดูหน่อยนะ ได้ข่าวว่าลูกค้ารายใหญ่เลื่อนจ่ายเหรอ แก้วใจพยักหน้า ใช่จ้ะผู้ใหญ่ เจอวิกฤตแบบนี้ คงเหนื่อยกันน่าดู ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะ ไม่ว่าจะเจออะไร แต่พวกเราก็เชื่อว่ายังดันต่อกันไปได้ ผู้ใหญ่คำพยักหน้า ดีแล้วล่ะ เวลาขายของเครดิต ต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้ อย่าให้มันค้างนานเกินสามรอบ เข้าใจไหม เข้าใจจ้ะผู้ใหญ่ เรื่องบ้านข้านี่ ไปถึงหูผู้ใหญ่เลยนะ ยายไม่รู้เหรอ คนเขาจ้องนินทาเขาก็นินทา เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันก็ดังไปทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ แต่อย่าได้ไปสนใจเลย ปากหอยปากปู มีปากให้พูด มันก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ ฉันรู้จ้ะผู้ยาย ฉันไม่ถือสาพวกมันหรอก มันอยากจะพูดอะไร ก็ให้มันพูดไปเถอะ เดี๋ยวจะเอาความสำเร็จไปตบหน้ามัน ยายกรอยพูดทีเล่นทีจริง ในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกัน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ชายหนุ่มลูกค้ารายใหญ่ที่เคยเลื่อนจ่าย โทรศัพท์เข้ามาหาแก้ว พรุ่งนี้เจอกันที่ตลาด จะเอาเงินสดเข้าไปให้ แก้วใจตอบกลับอย่างโล่งใจ โดยไม่รู้เลยว่า ที่มุมตลาดนั้นเอง ยายพุทธตาลกำลังยืนดูอยู่ มือถือในมือพร้อมกับกล้องที่เปิดค้างเอาไว้ ดวงตาของเธอแวววับ คราวนี้ละ ข้าจะทำให้คนทั้งตลาด ได้เห็นกับตา ว่าสะใภ้บ้านนางกลอย มันไม่ใช่คนใสซื่ออย่างที่พูด เอ็งกล้าทำให้ข้าขายหน้าในวัด คราวนี้ข้าจะเอาคืนเอ็งบ้าง แก้วใจนั่งอยู่กับชายวัยกลางคน ในเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน คุณแก้ว ขอโทษทีนะ เมื่อวานติดส่งของให้บริษัท ก็เลยมาช้า วันนี้ได้มาส่งของก็เลยเอาเงินสดมาให้พร้อมเลย แก้วใจยกมือไหว้ ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ พอดีเลยจ้ะเสีย เงินกำลังฝืดเลย ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ช่วงนี้หมุนเงินไม่ทันเหมือนกัน ก็เลยพลอยทำให้สะดุดด้วยเลย ไม่เป็นไรจ้ะ เราค้าขายกันมาตั้งนาน ฉันเชื่อใจเสีย ขอบใจมากนะแม่แก้ว ค้าขายกับแม่แก้วแล้วสบายใจ ราคาก็ยุติธรรมไม่เอาเปรียบ แถมซื่อสัตย์อีกต่างหาก ขอบคุณนะจ๊ะเสีย เสียก็เหมือนกันจ้ะ เอาเป็นว่าต่อไปนี้ก็ขอให้อย่ามีอุปสรรคก็แล้วกันนะจ๊ะ เราจะได้ไม่ปวดหัวทั้งสองคน ทั้งสองหัวเราะพร้อมกัน ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็นะแม่แก้ว ล็อตที่ส่งไปล่าสุด ถูกใจลูกค้ามากเลย รอบนี้จะสั่งออเดอร์เพิ่ม อีกสักพันออเดอร์ รอบนี้จ่ายสด ไม่ค้างไว้เหมือนรอบที่แล้วแล้ว แก้วเบิกตากว้าง ขอบคุณนะจ๊ะเสีย เดี๋ยวข้าจะเร่งมือ แล้วก็ส่งให้ทันจ้ะ ข้าเชื่อใจอยู่แล้ว ว่ายังไงก็ต้องทำทัน ขอบคุณจ้ะเสีย พุดตานที่เก็บภาพทุกอย่าง แววตาของเธอมีประกายร้าย เธอหันไปพูดกับแม่ค้าข้างๆ เสียงดังพอให้ใครต่อใครได้ยิน เห็นไหม นี่แหละสะใภ้บ้านแม่กลอย คุยกับผู้ชายสองต่อสองกลางตลาด ข้าเก็บภาพได้ หัวเราะยิ้มหวานกันเชียว เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นทีละน้อย คนหันมามองเป็นตาเดียวกัน แก้วใจได้ยินชัดเจน เธอตั้งสติแล้วลุกขึ้น ยายพูดอะไรของยาย พูดแบบนี้คนอื่นเขาเสียหายนะยาย นั่นนะสิ ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะ ผมเป็นลูกค้า แต่พุทธานไม่ฟัง ยกมือขึ้นชี้หน้าพูดเสียงดัง เห็นไหมเห็นไหม คนมันกินปูนร้อนท้องสะใภ้บ้านนี้มันไม่บริสุทธิ์หรอก ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง แล้วทำมาว่าข้า เสียงในตลาดเริ่มอื้ออึงทันที จริงเหรอ อ้าว ก็นึกว่าเรียบร้อย ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เหรอ แม่กลอยที่ยืนอยู่ข้างแผงข้างๆ หันมาทันที เสียงทัพพีในมือ หล่นกระทบหม้อแกง แม่พุทธาน เอาอีกแล้วเหรอเอง เองเป็นอะไรกับครอบครัวข้านักนะ มีปมด้อยหรือไง คนเขาทำมาค้าขาย เองจะหาว่าเขาเป็นชู้กัน เอาสมองส่วนไหนของเองคิด ข้าพูดความจริง ผู้หญิงผู้ชายที่ไหน เขาจะมานั่งคุยกันจีจ๋า พุทธานเชิญหน้า มิงที่เพิ่งขับรถส่งของกลับมาถึงตลาดพอดี เห็นคนมุงอยู่ก็รีบเดินเข้ามา อ้าวเสีย สวัสดีครับ สวัสดีมิง เสียงหนึ่งดังขึ้น นั่น เห็นไหม พี่มิ่งรู้จักผู้ชายคนนั้น หรือว่าจะเป็นลูกค้าจริงๆ ข้าก็บอกแล้วไงล่ะ ใครมันจะมากล้าคบชู้กลางตลาด แม่พุทธานนี่ช่างไร้สาระ เกิดอะไรขึ้นเหรอแก้ว ก็แม่พุทธานนี่นะสิ หาว่าลูกสะใภ้ข้าคบชู้กับเสีย ขอโทษนะจ๊ะเสีย ที่ทำให้เสียได้ยินเรื่องแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกแก้ว งั้นข้าขอตัวก่อนนะ ข้าบอกไว้ก่อนนะ ว่าข้ากับแก้วแค่มาทำการค้ากัน เสียพูดจบก็เดินจากไป ชาวบ้านพากันหันไปมองยายพุทธานที่ยืนหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ยาย ฉันว่าฉันจะไม่พูดแล้วนะ ยายนี่แก่แล้วแก่เลย แก่กะโหลกกะลา หัดใช้วิจารณญาณบ้างสิ เกือบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมด เอาแต่ความสะใจเข้าว่า สมองคิดได้แค่นี้หรือไง ไม่งั้น ถ้าผู้หญิงผู้ชายคุยกัน เขาก็เป็นชู้กันหมดนะสิ ยายเป็นอะไรกับบ้านข้านักหนา ทำไมถึงหาเรื่องไม่หยุด นางแก้ว เอ็งไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่หรือไง เอ็งกล้าพูดกับข้าแบบนี้ได้ยังไง ยายพุทธานเสียงเข้ม ข้าเคารพผู้ใหญ่ที่เห็นควรต้องน่าเคารพเท่านั้นแหละ ส่วนผู้ใหญ่กะโหลกกะลา ข้าไม่เคารพ คำพูดนั้นทำให้เสียงตลาดอื้ออึงอีกครั้ง แม่แก้วพูดถูก นั่นน่ะสิ ข้าสังเกตมาหลายรอบแล้วนะ ยายพุทธานนี่ทำไมชอบใส่ร้ายครอบครัวนี่นะ ก็มันอิจฉาน่ะสิ ดูลูกหลานมันสิ ได้เรื่องที่ไหน คนเล็กก็หนีไปกับผู้ชายในโทรศัพท์ สงสัยมันจะคับแค้นใจ เลยอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนหลานมันบ้าง ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย ไม่รู้จะสงสาร หรือจะสมน้ำหน้าดี คนปากแบบนี้ไม่น่าคบเลย เสียงชาวบ้านซุบซิบกัน แต่ดังพอให้ยายพุทธานได้ยินทุกคำ พุทธานอับอาย หน้าแดงจัด จนไม่กล้ามองหน้าใคร เธอพูดตะกุกตะกัก ข้าก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ข้าหวังดีกับเองหรอกไอ้มิ่ง กลัวว่าเมียเองจะสวมเขา ยายห่วงตัวเองเถอะ แล้วทีนี้เป็นยังไงล่ะ ข้าละกลัวจริงๆ ว่าสักวันหนึ่งปากยายจะพาจน ยายพุทธตาเงียบ ก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปจากตลาดอย่างรวดเร็ว เหงื่อซึมเต็มใบหน้า แม่นี่เหลือเกินจริงๆ เสียงยายกลอยพูดตามหลัง เอ็งทำดีมากแก้ว ไม่ต้องปล่อยให้ถึงมือแม่ ไม่อย่างนั้น แม่คงได้ฆ่ามันตาย จ้ะแม่ แม่ก็อย่าอารมณ์เสียเลย คราวนี้คงไม่กล้าแผงฤทธิ์ไปนานเลยล่ะ มิ่งหันไปหัวเราะ เมียกับแม่ข้านี่ เด็ดจริงๆ หลังจากวันนั้น ยายพุทธตาลก็ได้แต่เก็บความแค้นไว้ในใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ในขณะที่ธุรกิจของบ้านของแก้วใจ ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างเรื่อยๆ ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มเห็น ว่าสิ่งที่แก้วใจทำอยู่นั้น มันสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวได้จริงๆ วันหนึ่ง ชาวบ้านเดินเข้ามาหา แม่แก้ว จ้ายาย ข้าอยากจะมาฝากหลานสาวหน่อย แม่แก้วช่วยสอนมันขายออนไลน์หน่อยสิ ข้าอยากจะให้มันมีรายได้ มันเรียนจบมา มันยังไม่มีงานทำเลย นี่พิมพ์ พิมพ์หวัดดีพี่เขาสิลูก สวัสดีจ้ะพี่แก้ว ฉันเห็นพี่แก้วขายของบ่อยๆ ฉันติดตามพี่แก้วด้วยนะจ๊ะ ฉันอยากจะเก่งเหมือนพี่แก้วจังเลย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะพิมพ์ ถ้าเองอยากจะทำจริงๆ พี่ก็จะสอนให้ หลังจากวันนั้น บ้านของแก้วใจก็ไม่ได้เงียบอีกต่อไป เธอกลายเป็นขวัญใจของวัยรุ่น และวัยแก่ชรา ที่ต้องการให้ลูกหลานเข้ามาเรียนรู้ จากหนึ่งครอบครัวสองครอบครัว กลายเป็นสิบยี่สิบครอบครัว เมื่อเห็นความสำเร็จต่อๆกันไป แก้วใจและครอบครัว กลายเป็นขวัญใจของชาวบ้าน เธอไม่ได้ร่ำรวยเพียงคนเดียว แต่ยังพาผู้คนรอบข้าง ให้มีอาชีพ ให้มีกินมีใช้ เธอไม่คิดว่าใครเป็นคู่แข่ง แต่เธอกลับคิดว่า ถ้าทุกคนมีเหมือนกัน หมู่บ้านนี้คงจะน่าอยู่มากขึ้น บ้านที่เคยหลังเล็ก กลายเป็นเรือนหลังใหญ่ที่มีชีวิต มีเสียงหัวเราะ มีความเข้าใจ มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน แสงอาทิตย์ตกกระทบป้ายไม้ ที่เขียนหน้าร้านใหม่ ยุติธรรมทำให้ถึงที่สุด มีก็แบ่งปัน ทั้งสามคนยืนมองป้ายด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม แม่กลอยพึมพำเบาๆ บ้านจะมีความสุขได้ เพราะคนในบ้านเข้าใจกัน แล้วก็ช่วยเหลือกัน ไม่มีใครชนะ ใครเก่งกว่าใคร แต่ชนะเพราะรู้หน้าที่ของตน เคารพหน้าที่ซึ่งกันและกัน และเชื่อใจว่า ทุกแรงที่ลงลงไป ลงเพื่อเรือนเดียวกัน เสียงหัวเราะของทั้งสามดังกลบเสียงลมเย็นที่พัดผ่านราวต้นไผ่เรือนไม้กลางทุ่งจึงไม่ใช่แค่บ้านอีกต่อไป แต่มันคือหัวใจของคนทั้งสามที่รู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังใหญ่แค่ไหน แต่อยู่ในบ้านที่เข้าใจกันต่างหาก จบบริบูรณ์